รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสารธรรมสร้างสุขในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะสร้างความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกคนในครอบครัว
โดยวันนี้นะคะเราจะยังคงอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อพาทุกท่านสัญจรร่วมกับพุทธปัญญาชมรมบริษัท cpall จำกัดมหาชนในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เมื่อโยคีผู้ปฏิบัติ ตามหลักการเดินจงกรมที่ถูกต้อง ตามวิธีการแนะนำของอาจารย์แต่ละสำนัก ที่มีประสบการณ์ในการนำเดินจงกรมหรือปฏิบัติด้วยตนเองแล้ว ก็จะพัฒนา สภาวะจิต ให้อยู่กับกิริยาบถทั้งการเดิน การย่าง การกำหนด เหยียบ ของเท้าซ้าย และเท้าขวา ตามที่อาจารย์ มีประสบการณ์นั้นๆและเมื่อผู้ปฏิบัติ ด้วยการเดินจงกรมนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเดินให้ถึง6ระดับในคราวเดียวกัน แต่ละบัลลังก์แต่ละครั้งที่ปฏิบัติอาจจะเดินแค่ระยะที่1แค่ระยะที่2หรือแค่ระยะที่3อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินให้ได้6ระดับในระยะหรือคราวเดียว แต่ว่าเป็นการสั่งสมเพิ่มพูนให้จิตมีสมาธิเป็นหนึ่งเดียวกับการเคลื่อนไหวของสรีระร่างกาย ตามวิถีที่ท่านอาจารย์ได้สอนได้แนะนำได้ปฏิบัติ อานิสงส์ส่วนการปฏิบัติจงกรมนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสยืนยันให้ภิกษุทั้งหลาย ได้เห็นถึงผลแห่งการเดินจงกรม ซึ่งเป็นส่วนของการปฏิบัติ กรรมฐาน เพื่อไม่ให้อารมณ์กรรมฐานที่นั่งเจริญภาวนาเมื่อสักครู่นี้ ได้หยุดนิ่งหรืออยู่กับที่หรือขาดช่วง ให้มาต่อด้วยอิริยาบถของการเดินให้สรีระได้คลาย เพื่อที่จะเข้าสู่บัลลังก์ที่สองที่สาม ต่อไปอีก ฉะนั้นผู้ที่เดินจงกรม ได้อย่างแน่วแน่ เป็นหนึ่งเดียวกับจิตและกาย ทั้งการยก การเคลื่อนย้าย และการลงของเท้าแต่ละข้างที่กำหนด ตามที่อาจารย์ท่านพาฝึกและปฏิบัติจนชำนาญแล้ว ย่อมมีอานิสงส์ฝั่งนี้คือฝั่งของเดินจงกรมนี้ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกไว้ ว่า ภิกษุผู้เดินจงกรม จนได้ฌานหรือได้ความชำนาญของการเดินนั้นแล้ว ย่อมจะส่งผลให้เป็นผู้มีความอดทน ในการเดินทางไกล คือสามารถเดินทางไกลได้ด้วยความอดทน เพราะผลของการเดินจงกรมอยู่เนืองนิด ภิกษุผู้เดินจงกรม อยู่เป็นประจำนั้น ย่อมจะเป็นผู้ที่มีความอดทน ในความภาคเพียรพยายาม ในการฝึก อบรมจิตของตนเอง เพื่อยกระดับจิตให้สูงขึ้น จะเป็นผู้ที่มีความอดทน ในความภาคเพียรในการปฏิบัตินั้นอย่างดียิ่ง ภิกษุผู้ปฏิบัติการเดินจงกรม จนชำนาญหรือเป็นปกติแล้วนั้น จะมีอานิสงส์ ให้สุขภาพนั้น มีอาพาธน้อย หรือแทบไม่มีเลย จะเป็นผู้มีสุขภาพที่ดีเลิศ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ภิกษุผู้ปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมนั้น จะเป็นเหตุ ให้เป็นผู้ที่ การกินอาหาร ฉันอาหารดื่มน้ำ ของขบเคี้ยวได้ลิ้มรสลงไปแล้วในกระเพาะ จะเป็นเหตุให้การย่อย ของสารอาหารในร่างกายนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพดียิ่ง นำส่วนสำคัญของอาหารไปใช้เป็นพลังงานในร่างกายอย่างดียิ่ง ส่วนที่ไม่ใช้ก็สามารถขับออกอย่างเป็นระบบ ฉะนั้นผู้ที่เดินจงกรม จะมีอานิสงส์เป็นผู้มี การระบบย่อยของร่างกาย กับอาหารและน้ำที่ดื่มเข้าไปนั้นเป็นอย่างดียิ่ง นอกจากนั้น สมาธิ คือความตั้งมั่นของจิต ที่เป็นหนึ่งเดียวกับการเคลื่อนไหว สรีระสังขารในจังหวะของการเดินจงกรม แต่ละระดับนั้น เป็นปัจจุบันไม่ก่อนไม่หลัง จนมีความมั่นคงแน่วแน่มั่นคงนั้น สมาธิที่เกิดขึ้นจากการเดินจงกรม จะเป็นสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิตที่แน่วแน่แนบแน่นและยาวนาน คือสมาธิแบบนี้จะตั้งอยู่ได้นานกว่าสมาธิที่เรานั่ง สมถภาวนาด้วยซ้ำไป ฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัส บอกอานิสงส์ ต่อพระโยคีภิกษุผู้หมั่นปฏิบัติ ทั้งในสมถภาวนาและการเดินจงกรม ว่าผลของการเดินจงกรมนั้น เป็นที่น่า ชื่นชมยินดีเพราะว่า ทำให้เกิดเป็นบุคคลที่มีความอดทน ในการเดินทางไกลได้ดี ให้เป็นผู้ที่มีความอดทน ต่อการภาคเพียรพยายาม ในการปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรมที่สูงขึ้นได้อย่างดี ทั้งเป็นผู้ที่ทำให้สุขภาพนั้น แข็งแรงดีปราศจากสัมภโลคาพาธทั้งหลายรบกวน ทำให้ร่างกายนั้น สามารถย่อยสลายอาหาร ที่ฉันที่ดื่มที่ทานเข้าไปแล้วนั้นได้เป็นอย่างดี ไม่ก่อให้เกิดโรคภัยภายในท้อง และสมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมอยู่เนืองนิดนั้นกลับตั้งมั่นได้นานอยู่ได้นานกว่าสมาธิทางอื่นทั่วไป นั่นคืออานิสงส์ของผู้ที่ท่าน เป็นโยคีและปฏิบัติ ทั้งสมถภาวนาในบัลลังก์ที่นั่งสมาธิ และบัลลังก์ของการเดินจงกรม นอกจากที่ปรากฏดังพรรณนามาแล้วนี้นั้น ยังมีข้อความ ของการปฏิบัติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน มหาลาหุโล วาทสูตรความตอนหนึ่งว่า เมื่อพระราหุล ได้ทูลถามพระพุทธเจ้า ถึงการที่มนุษย์ทั้งหลาย มีปัญหาอยู่ในโลกใบนี้ วุ่นวายสับสนฟุ้งซ่าน อยู่ได้ยากสำหรับผู้ที่ ไม่มีสมาธิ ส่วนผู้ที่ได้รับการอบรมฝึกฝนจิตใจ ก็จะทำให้ปรับตัวอยู่ในโลกใบนี้ ได้พอมีความสุขบ้าง แล้วพระพุทธองค์มีวิธี ชี้แนะผู้ที่จะอบรมจิต ไว้อย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าเมื่อได้รับคำถามเช่นนั้นก็ได้ตอบพระราหุลว่า ดูก่อนราหุล เธอจงเป็นผู้ปฏิบัติ เจริญภาวนา ให้เสมอด้วยแผ่นดิน เพราะเมื่อ เธอเจริญจิตภาวนา เสมอด้วยแผ่นดินอยู่นั้น ผัสสะ อันเป็นที่ชอบใจ หรือไม่ชอบใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถ ครอบงำจิตได้ ดูก่อนลาหุน เปรียบเหมือน แผ่นดิน ซึ่งคนทั้งหลาย ทิ้งทั้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง น้ำมูดบ้าง คูถบ้าง น้ำลายบ้าง น้ำหนองบ้าง เลือดบ้าง ลงที่แผ่นดิน แผ่นดินจะอึดอัด หรือละอา หรือเกลียด ด้วยของ เหล่านั้น ก็หาไม่ ข้อนี้ฉันใด เธอจงปฏิบัติ เจริญภาวนา ให้เหมือนแผ่นดิน อย่างนั้นเถิด ดูก่อนลาหุน เธอจงเจริญภาวนา ให้เสมอด้วย ลม เพราะเมื่อเธอเจริญภาวนาเสมอด้วยลมอยู่นั้น สัมผัสเป็นที่พอใจ หรือไม่พอใจ อันเกิดขึ้นแล้วนั้น จะไม่สามารถครอบงำจิตได้ เปรียบเหมือนลม ที่มีปกติต้องพัดเอาสิ่ง ดีบ้างไม่ดีบ้าง เหม็นบ้างหอมบ้าง ไปตามกระแสลมที่พบนั้น ลม จะอึดอัดหรือละอาหรือเกลียด สิ่งของที่ต้องพัดไปทั้งเหม็นและหอมนั้นก็หาไม่ฉันใด จิตของท่านผู้ปฏิบัติ เจริญจิตภาวนาเสมอด้วยลม ก็จะเป็นเช่นนั้น ดูก่อนลาหุน เธอจงปฏิบัติเจริญจิตภาวนาให้เสมอด้วยอากาศ เพราะอากาศนั้น เมื่อเธอ พิจารณาสมถะเจริญภาวนาเสมอด้วยอากาศอยู่นั้น อากาศก็มีปกติไม่อึดอัดไม่เอื่อมละอาไม่เกลียด และ ไม่มีอยู่เป็นที่เป็นทาง ดูก่อนสารีบุตรดูก่อนลาหุน เธอจงเจริญจิตภาวนาอบรมจิต ให้เสมอด้วย เมตตา คือเจริญเมตตาภาวนา เมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาแล้ว ความ วิหิงสาเบียดเบียน จองล้างจองร้าย ซึ่งบุคคลอื่น ก็จะไม่มี จิตของเธอจะเปลี่ยนไปด้วยเมตตา ดูก่อนลาหุน เธอจงเจริญกรุณาภาวนา เพราะเมื่อ เจริญกรุณาภาวนาแล้ว จิตของเธอ จะไม่พยาบาทอาฆาต มาดร้ายต่อบุคคลอื่น ดูก่อนลาหุน เธอจงเจริญมุทิตาภาวนา เธอจงเจริญอุเบกขาภาวนา ไปโดยลำดับ เมื่อเจริญ ภาวนาได้เช่นนี้ ก็จะไม่มีอรติ ความกำหนัดความใคร่ ความเกลียดชังความชิงชัง และ ความประทุษร้ายใดๆเกิดขึ้น รวมไปถึงการเจริญอสุภภาวนา จิตก็จะไม่ยินดีในราคะ เป็นการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสบอกพระราหุล ให้เจริญไปถึง สัญญาอนิจจสัญญาภาวนา เห็นสภาวะของความ ไม่ต้องได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของเราของเขา ข้อความในพระสูตรนี้ ยืนยันถึงอานิสงส์ ของการเจริญภาวนา ในแต่ละหัวข้อธรรม หรืออารมณ์ธรรม ซึ่งเป็นการเจริญที่สูงขึ้น ต่อจากสมถกรรมฐาน ยกขึ้นสู่สภาวะของความเป็นจริง โดยให้เห็นในลักษณะของอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นสภาวะของนามและรูป ที่จะได้ปรากฏ และสามารถมีอานิสงส์ขจัด องคาพยพของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงซึ่งมีรากเหง้ามาจากความโลภความโกรธความหลง นำไปสู่การพ้นทุกข์หรือเข้าสู่กระแสของอริยบุคคล ในอริยบุคคล8จนเข้าสู่อรหันตบุคคลสู่นิพพานในที่สุด
หลังจากได้ไหว้พระฟังธรรมะกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะของเราได้ถวายสังฆทานและเวียนเทียนร่วมกันรอบหมู่พระธาตุเจดีย์12ราศีประจำปีเกิดจำลองเนื่องในวันมาฆบูชาอีกด้วย ขอทุกท่านร่วมน้อมจิตอันเป็นกุศลเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกันนะคะ
ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม สักการะบูชา พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ตามคติความเชื่อดั้งเดิมโบราณที่มีสืบต่อกันมากล่าวว่า วิญญาณของเราเกิดมาจากพระธาตุประจำปีเกิด หากมีวิริยะอุตสาหะ เดินทางไปกราบไหว้พระธาตุอันเป็นมิ่งขวัญ เพื่อขอพรแม้เพียงสักครั้ง เมื่อสิ้นอายุขัยลง จิตดับพ้นไปจากภพภูมิปัจจุบัน วิญญาณก็จะกลับไปสถิตกับองค์พระธาตุดังเดิม ซึ่งที่แห่งนี้ได้จำลองพระธาตุเจดีย์12 ราศีประจำปีเกิดจากทุกที่มารวมไว้ให้ผู้คนได้สักการะบูชากันแล้วล่ะค่ะ จากพุทธาวาสแห่งอนันตจักรวาล เราจะขอพาทุกท่านเที่ยวต่อภายในเมืองโบราณกันสักนิดนะคะ เมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก บนพื้นที่กว่า 800 ไร่ ที่มีรูปร่างคล้ายด้ามขวานทองของประเทศไทย ได้จำลองสถานที่ต่างๆ ทั้ง 4 ภาคในประเทศไทย เช่น ปราสาท วัง วัด และงานประติมากรรมต่างๆจากทั่วประเทศไทย มารวมไว้ที่นี่ เช่นพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท จากสมัยอยุธยา ซึ่งหลงเหลือเพียงซากฐานพระที่นั่ง แต่ที่นี่ได้ค้นคว้าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ แล้วสร้างขึ้นใหม่ตามต้นแบบได้อย่างสวยงามเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทที่จำลองได้สวยงามเหมือนของจริงมากเลย ในโซนภาคเหนือจุดที่พลาดไม่ได้ เห็นจะเป็นวัดจองคำ จังหวัดลำปาง ซึ่งจำลองได้อย่างประณีตงดงาม รถรางพาเรานั่งชมกันไปเรื่อยๆ ทำให้ยิ่งได้เห็นได้รู้จักในศิลปะสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ของชาติไทยเราเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศิลปะของชาติไทยอีกด้วย ที่สำคัญสามารถเที่ยวทั้ง4ภาคได้ภายในวันเดียวอีกต่างหาก และจุดสุดท้ายเราจะพาไปดูนกรับลมเย็นๆกันที่บางปูหรือสถานตากอากาศบางปูในทุกๆปีช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมไฮไลท์ของบางปูจะมีนกนางนวลจำนวนมากอพยพหนีหนาวจากไซบีเรียเป็นพันๆตัวบินหนีความหนาวมายังสถานตากอากาศบางปูนั่นเอง ทำให้ตรงนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คสวยในการถ่ายรูปนกนางนวล นอกจากนี้ยังสามารถให้อาหารนกกันแบบใกล้ชิดเพียงแต่ถืออาหารไว้ที่มือนกก็จะบินมากินที่มือกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมที่เรานำมาฝากกันทั้งสองวันนี้จะทำให้ทุกท่านรู้สึกอิ่มบุญและมีความสุขกับสถานที่ต่างๆที่ทางเราพาไปไม่น้อยเลยนะคะ ครั้งหน้าจะไปที่ไหนกันบ้างมาร่วมเดินทางกันใหม่ค่ะ
ได้อิ่มเอมใจกับกิจกรรมธรรมสัญจรกันไปแล้ว ช่วงหน้าธรรมาภิวัฒน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอรับชมกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีธรรมสาระน่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านได้สดับโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปฏิภาณโสพลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามกรุงเทพว่าด้วยเรื่อง วางใจเป็นก็เป็นสุขค่ะ
หัวข้อ ธรรมะในวันนี้ก็คือการวางใจเป็นก็เป็นสุขเนี่ย อันนี้เป็น ธรรมะสำคัญก็คือว่า คนเรานี้ ถ้าหากว่า เรา อยู่ในโลกเนี่ย ท่านยังบอกว่าโลกธรรมมันมีอยู่8ประการก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์เป็นของคู่กัน คนที่เกิดมาในโลกนี้จะหนีสิ่งเหล่านี้ไม่พ้น ทีนี้ถ้า อารมณ์ที่ดีมากระทบ ก็คือ ได้ลาภได้ยศ ได้ความสุขได้รับการสรรเสริญ อันนี้ท่านบอกว่าอย่าหลงอย่าลืมตัว บางคนก็หลงลืมตัวเขายกยอปอปั้น ก็เลยหลงละเลง ทำให้ชีวิตเผลอแล้วก็ประมาท แล้วก็ตกอยู่ใต้อำนาจของเขา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า คนเรา รู้จักวางใจได้ อันนี้สำคัญมาก บางที เวลาเสื่อมลาภ เสื่อมยศ หรือว่าได้รับการนินทา หรือว่าเกิดความทุกข์ขึ้นมามากๆเนี่ยทำใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้จักวางใจได้ทำใจได้ ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ว่า โลกธรรมทั้ง8ประการนี้มันเป็นของธรรมดาของโลกทุกคนต้องประสบกันหมดทุกคนต้องเจอกันหมด เวลาเจอกับอิทธารมณ์ที่น่าปรารถนาในส่วนที่เจริญก็คือ ลาภยศสรรเสริญสุขก็อย่าเผลอหลงละเลง ในขณะเดียวกันเวลาเสื่อมลาภเสื่อมยศ หรือว่าได้รับความนินทาได้รับความทุกข์เนี่ย ก็อย่าไปทุกข์มันมาก ให้มีสติอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราวางใจได้ทำใจได้เนี่ยความสุขมันจะเกิดพอจะเกิดขึ้นได้เพราะชีวิตนี้จริงๆเป็นชีวิตที่มีแต่ความทุกข์นะมีแต่เรื่องชีวิตเนี่ยมีแต่ปัญหา เราก็ต้องคอยแก้ปัญหาให้แก่ชีวิตอยู่เสมอเพราะโลกนี้ที่เรามาอยู่นี้เรามาอยู่ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องจากไปแล้วฉะนั้นก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ทำชีวิตของตนเองให้เป็นสุชีวิตเป็นชีวิตที่ดีงาม เป็นชีวิตที่ดีงามให้จิตใจมีความสุขก็ขอให้ความสุขใจนี้จงบังเกิดมีแก่ทุกๆท่านตลอดเวลา แม้แต่ว่าความทุกข์มันเข้ามาก็ขอให้มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกท่าน มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีจะทำสิ่งใดก็ขอให้ทำในสิ่งที่ดีจะพูดอะไรก็ขอให้พูดแต่ในสิ่งที่ดีๆแล้วเมื่อท่านทำดีพูดดีคิดดีแล้วท่านเองนั่นแหละก็จะมีความสุขขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะช่วยให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกวันของชีวิตเลยนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ